ค่ะจ้าสวัสดีค่ะ
ไปมันไปว่าติ
สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องของสงกรานต์นะคะมื้อนี้ก็จะมาตามแนวทางของคุณแม่หนูฝันแม่นคือเก่านะคะฮักเข่ามันกับเข่านะคะ พี่น้องฮักเข่ากับเข่าเทิงบนเทิงล่างก็เคยมาแล้วนะคะ ของเพิ่นก็เลยเฮาก็เลยบ่อยากถิ่มอยากปาเพิ่นนะคะพลาดงวดหนึ่งก็อาจจะไปเข่างวดหนึ่งนะคะ งวดนี้ก็มาไปตามกันเลยนะคะคาเทียเพิ่นมีตัวเลขเด็ดๆมาให้นะคะ ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
เป็นจั่งใดค่ะ เป็นได้ยินแต่ข่าว
โอ๊ย เป็นสะลึมสะลืออยู่ <laughs> อืม
เออ ได้ยินแต่ข่าวว่าพ่อบ้านเนาะค่ะ
แม่นจ้ะ แม่น รถ
เป็นอิหยัง
ชน ไปเอาบักหอย เอาผักยามเช้า ซุมื้อก็ไปเฮ็ดงานนำเขาเจ้าแหล้ว
ก่อนอื่นก็ถามข่าวกันซะก่อนเนาะค่ะเนาะ
จ้ะ แม่น
อืม
บัดนี้ก็ได้ อั่น ได้มาฝันมาอยู่ แต่ว่าก็บ่คิดว่าสินั่นดอก มื้อแรกนั่น
อืม
รถก็หมา เหยียบหมา
รถก็เหยียบหมา มันให้มันให้นั่นเลยตัวนี้มันมันเตียน
แม่นตัวน้อยน้อยน่ะ เหยียบอยู่กลางถนนเลย
เออ มันเตียนตัวนี้
กินข้าวนำกันอยู่ดีดีแหมค่ะ จั่งใดค่อยไปเหลียวไปบัดรุน
หมา
ตายอยู่กลางถนนได้ยินแต่เสียง
หมาตัวนั้นน่ะ
แม่นตัวนั้น เหยียบแปะบาดหนึ่ง เอ้า
โอ๊ย มันเอาโตตา โตนั่นไปแล้ว
แม่น จั่งใดจั่งค่อยว่า เอ้า มันสิเปลี่ยนอันใดนี่ว่าซั้นว่า
พ่อใหญ่ก็เลยบ่เป็นหยังหลาย
ก็เลยว่า เอ้า ว่าซั้นว่าอย่าไปเด้อลูกหล้าว่าซั้นว่าหลานก็เป็นอยากหัดรถมอเตอร์ไซค์
อ๋อ
ก็เลยว่าบ่ให้หัด บ่ต้องหัดล่ะลูกว่าซั้นว่า
เออๆ
ค่ำค่ำก็วนอยากขับ
จ้ะ
ผู้แม่ใหญ่ก็พาไปเล่นอยู่โรงเรียนอยู่ หลอย
จ้ะ
ก็เลยบ่อยากให้ไป ผู้แม่ใหญ่ว่า
เออ
ก็เลยว่าเอ้า
บัดนี้
ฝันมื้อนั้นว่าแม่นเจ้าของบ่จำดีมันบ่แม่นตั่วนี่ว่าซั้น
อืม
ก็เลยมาคิดนำก้น ก็เลยว่า อ้าว
บัดนี้ก็เลยมาเป็นกับพ่อใหญ่
จ้ะ ก็เลยเป็นกับพ่อใหญ่
แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้เป็นหยังหลาย ก็
จ้ะ ก็ว่าตั้งแต่เพิ่นรอดชีวิตอยู่เพิ่นก็
เออเนาะ
เอ้า
คือมันเอาน้องหมาไปแล้วเออ
หมาไป จ้ะ ก็บอกกันกับเด็กน้อยอยู่ว่า เอ้า เอาแนวไปเว้าเด้อลูกหล้า โตอยากได้บุญก็เอาไปใส่บาตรซั้นตั่ว
เออ บัดนี้ก็ให้ได้โชคตั่วบาดนี้
ผู้แม่ใหญ่บอกให้จ้าบัดนี้ก็เลยว่า เอ้า
ฟาดเคราะห์ไปแล้ว บัดนี้ก็ให้โชคพู้นตั่วบาด
เลยว่า เอ้า ได้โชคเด้อบัดนี้เราว่าซั้น ก็พากันซื้ออยู่ ซื้อใส่
อ
ลาวก็เลยได้อยู่ดอก
ืม ก็เลยได้แล้วอืม
จ้า ได้อยู่ใส่ลาวก็เลยเลยว่า เอ้า ถ้าเอาใส่เลขใหญ่บัดนี้เพราะว่าว่ามันนั่น
บัดนี้ก็จะมาเลข
ลองลองเบิ่ง
เออหวยรัฐบาลเท่านั้นแหล้วบาดนี้มันต้องได้ล่ะเนาะ
จ้า จ้า
เพิ่น
งวด งวดว่างหั้นนั่นก็ว่าเจ้าของบ่ บ่ซื้อไปหลายซื่อซื่อ ก็ว่าซื้ออยู่ แต่ว่าหั้นซื้อฮอดห้าศูนย์สี่ศูนย์ บ่เอาดอกตัดออกซะพะนะเอาห้าศูนย์หกศูนย์
อื ม
สามศูนย์
อืม
สี่ศูนย์ ว่ามันหลายแล้วแหม
ก็เลย
เอาฟาดไปฮอดเก้าศูนย์อยู่จ้ะ
เลยตัด
เลยตัดออก
จ้ะโอ๊ยเนาะ
มันหลายตัวแล้วเลยบ่เอาว่าซั้นว่า
เออ อืม
เลยเซาเอา
ก็ได้ ก็มาได้ต่างประเทศแทนอยู่ก็
แม่นจ้ะก็เลยได้มาได้ต่างประเทศแทน
ก็ได้ดีอยู่ดอก
แล้วก็ขอโทษพี่น้อง เอฟ ซี แหล้วมันบ่จักว่าตัวใดสิออกเนาะ ก็ฝันอยู่ความฝันเรานั่น ยามนั้นมามันก็ผิดเพี้ยนไปขึ้นไปลงจักสิขึ้นตัวใดแหน่จั่งซี้แหมค่ะ
จ้ะ จ้ะ มันก็บ่แน่นอนดอกเลข
แม่น ก็บ่แน่นอน
เลข มันก็เป็นแค่แนวทาง
จ้ะ
มักกะจัดขัดกะผ่านหรือว่าจะเบิ่งเป็นเพื่อความบันเทิงก็ได้เนาะค่ะ
แม่น จ้ะ
เอฟ ซี ก็ได้เนาะ กะงวดนี้เฮาได้ไปค่ะงวดนี้ฝันไปค่ะ เว้าความฝันให้ฟังเลยค่ะ
ได้มา ได้มานั่น หนึ่งหนึ่งแปดแหมค่ะ
อ๋อ
ฝันแล้วเลย เลยมื้อนั้นเลยไปได้ ไปได้เงินได้เงินใบหนึ่ง
อ๋อ
มันเป็นใบห้าสิบแหมจ้ะ
ค่ะ ค่ะ
มื้อนั้นเลยมาซื้อ ที่ได้ซื้อหวยลาวนั่นล่ะ
ค่ะ
มันเลยเป็นเลขฮอดตั้งสี่ตัว ซื้อนั่นหนึ่งแปดศูนย์หก
อ๋อ
มันออก หนึ่งเก้าศูนย์หก มื้อนั้น
อืม ขึ้นแต้มหนึ่ง
จ้ะ ซื้อฮอดสี่ตัวเดะมื้อนั้น
เสียดาย
บัดนี้เลยสิ
เลขเขามันมีสี่ตัวบ่
มาฝันอีก แม่นจ้ะ
อ๋อบ่รู้จักเดะนี่
เลขเขาฮอดหกคือกันกับของเราเดะ
ติ
หก สี่ แล้วก็สาม ตัดซื้อสี่ซื้อสามคือกันนี่ล่ะ
อืม
บัดนี้ งวดนี้เรานี่ก็มาซื้อเอาตัวนี้ล่ะ
อืม
หนึ่งหนึ่งแปด
หนึ่งหนึ่งแปด
ศูนย์หกค่ะ ตัวหน้าหนึ่งแปดนั่นก็มีอีกอยู่เดะ มีสาม
อืม หนึ่งหนึ่งแปดแล้วก็ศูนย์หกว่าติงวดนี้
จ้ะ
อืม
หนึ่งหนึ่งแปดศูนย์หก
อืม ตัวนี้สิให้ตัดบ่นี่หนึ่งหนึ่งแปดนี่แม่
ตัดค่ะ
อ้อ ก็เลขไอ้เข้ากันกับเลขอ่า รถพ่อใหญ่อยู่บ้าน
จ้ะ
ไปชนคนคือกัน
จ้ะ
หนึ่งแปดนี่
บัดนี้
แล้วก็หนึ่งหนึ่งเนาะค่ะเนาะ มันก็บ่ซื้อยากดอกค่ะนี่
จ้ะ บ่
เออ
บัดนี้เลข เลขจักรยานของพ่อใหญ่ผู้เพิ่นบิดนี่ก็เพิ่นติดใส่มันเป็น เพิ่นเอาเลขมาแต่ไสบุ มันละเทอเร่ออยู่
อืม
ท้ายมันก็ศูนย์หกแล้วก็สามสาม
ศูนย์หก
จ้ะ สามสาม นั่นล่ะก็ตัดเอาโลดน่ะ
ท้ายจักรยานเนาะนี่เนาะ
แม่นค่ะ แม่น ท้ายจักรยาน
ท้ายจักรยาน
ติดไปตำเดะ
อืม
อันนี้นี่เป็นเงินใบได้มาก็เลยมาฝันอยู่ ฝันแล้วแล้วก็รอรอเบิ่งอยู่ว่า เอ้า มันสิแม่นหยัง คือเด็กน้อยเลยว่า เอ้า แต่เก่ายายคือบ่เคยเอาใบห้าสิบ ยายสิไปจ่ายเงินงวดรถกับค่าไฟมื้อนั้นเงิน
ค่ะ
เลยว่า เอ้า เลยเหลียวเห็น เอ้า เอาก่อนนะให้ผู้ข้าไปเปลี่ยนเด้อว่าซั้นว่า
ค่ะ
ก็ขอเอาแล้วก็ไปเติมน้ำมันเลยมื้อนั้น บัดนี้เติมน้ำมันเลยบ่เอาใบนั้น
อืม
บัดนี้ผู้หลานเขยนี่เลยมาว่าให้ผมเปลี่ยนหน่อยนะยายทำไมมันแปลกจัง เอาโชคด้วยว่าซั้น
ค่ะ
เขาก็เลยได้ฮอดอันนั้นเดะนั่น
อ๋อ
เขาได้อันเลขอันนั้นอีกฮอดสามพู้นเดะนั่น
อ๋อได้ต่างประเทศ
มันก็ได้โต๊ดคือกัน แม่นค่ะ ได้ต่างประเทศ
อืมโชคมาแล้ว
บัดนี้มันเขียนไว้อยู่ในหั้น บ่รู้ว่ามันเขียนไว้ได้จั่งใด มันมีหนึ่งหนึ่งแปดแล้วก็สองศูนย์เดะ
อืม
มันอยู่ในใบห้าสิบนั่นล่ะ
ใบห้าสิบมันมานำใบห้าสิบ
แม่น แม่น มันมานำใบห้าสิบ
เงินใบนั้นมาให้โชคตัวนี้
จ้า มันมานำใบห้าสิบ บัดนี้เรานี่สิซื้ออีกอยู่เดี๋ยวนี้ก็สิซื้อหกศูนย์ห้าศูนย์
อืม เงินใบ เงินใบห้าสิบเนาะค่ะเนาะ
แม่นค่ะ
ใบห้าสิบ
แม่น มันมีสองศูนย์อยู่ในหั้น
มันเลยมีสองศูนย์
แม่นค่ะ
ใบห้าสิบนี่มีเงิน เอ้ย มี มีเลข
แม่น มีเลขสองศูนย์ เพราะว่ามันจะบ่ค่อยมีเดะพ่อซุใบ
สองศูนย์ <coughs>
มัน มันเลยเป็นผู้แรกไว้ ยายเลยว่า เออ เก็บไว้เด้อ
เงินใบห้าสิบนี่ มี มีเลขสองศูนย์อยู่ในหันที่ที่ได้เนาะ
แม่น
ใบใบห้าสิบนี่คือเก็บได้
จ้ะ แม่นจ้ะ
อืม
ก็เลยมา มาฝัน ฝันแล้วแล้วก็เลย มันเลยมาเกิดเรื่อง ก็เลยอ้าว
อืม
มันเป๊ะเป๊ะก็เลยพากันมาเสี่ยงลองเบิ่งมื้อนั้น
อ๋อ
เสี่ยงเลขลาวอีก
จ้ะ
ก็เลยได้ บัดนี้เลยสิให้ เอฟ ซี เราซื้อเลขใหญ่
จ้า
ซื้อเลขใหญ่ห่าได้โชค
แม่นเอ้า
จ้า ห่ามันเข้าเด้อจ้า
ถ้าเที่ยเข้า
จ้ะ
เลขใหญ่อีกเนาะค่ะ
แม่น
กะแม่กะได้หนึ่งหนึ่งแปดนี่ล่ะเนาะมาเนาะ
จ้า แม่น ได้หนึ่งหนึ่งแปดมา
แล้วนี่
กับศูนย์หก
อืม
มันเป็นท้ายของมัน
ได้มาหนึ่งหนึ่งแปดกับศูนย์หก
แม่นจ้ะ
ท้าย คันเขียนใส่กันมันติดต่อกันเลยเห็นบ่
แม่นจ้ะ แม่น มันเป็นฮอดหกตัวเดะ
มันสิเป็น
มันมีสามอีกอยู่เดะนี่
อืม
อยู่นี่ข้างหน้ามัน
หนึ่งหนึ่งแปด
จ้า
ศูนย์หกเนาะ คันเลขต่อกันเนาะ
แม่น แม่น
อ่า อันนี้เรามาได้มาแยกออก
จ้า
เอา มีสามอีกวะติ
แม่น มีสามตัวหน้าเลยนี่
อ่ะเขียนไปอ่า
แม่น นั่นล่ะสามเลย
ให้มันได้เต็มเต็มเลย
แม่น
ให้เพิ่นไปตัดเอา คันเพิ่นอยากตัดก็คือ
ตัดเอาเองบัดนี้
คือตัดเอา
จ้า ตัดเอาเองเลย
เลขตัวนี้มันเป็นเลข ที่แม่หนูได้มาเนาะ
แม่นจ้ะ
อืม เอาก็จะสรุปเนาะค่ะเนาะ บาดนี้ เพราะว่าโค้งสุดท้ายเราก็ต้องมาเอานำกันอีกอยู่แล้วค่ะเทียฝันดี
ค่ะ คันฝันมัน
อืม
จั่งใดมันสินิ่ง มันสิเงียบไปดอก
อืม
คันบ่ฝันซะเลย
ค่ะ นี่ล่ะค่ะ ก็ นี่เนาะค่ะ สรุป เลขแม่หนูได้มา สามหนึ่งหนึ่งแปดศูนย์หก เฮาเลยมาแยกแยะหนึ่งหนึ่งแปดแล้วก็ศูนย์หกนะคะพี่น้อง เพิ่นว่า มันจะเกี่ยวกันกับเลข จักรยานของพ่อผู้เพิ่นเกิดอุบัติเหตุคือพ่อบ้านของเพิ่นนะคะ มันมีศูนย์หกค่ะ ถ่ายจักรยานเพิ่นก็สามสาม แต่เพิ่นได้เงินมา ได้เงินนะคะห้าสิบบาท มีเลขอยู่ในเงินเพิ่นนั่นสองศูนย์นะคะ อันที่ หนึ่งหนึ่งแปดนี่ก็คือเพิ่นตัดออกมานะคะ เพิ่นได้โชคแล้วจาก อ่า จากต่างประเทศนะคะ บัดนี้เพิ่นเลยอยากมาแบ่งปันคาเทียมันเข้าหวยรัฐบาลเฮานะคะ พี่น้อง เอฟ ซี ก็ลองไปพิจารณาลองเบิ่งนะคะ งวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกเจ็ดนะคะ อันใดแม่หนูเพิ่นก็เว้าให้ฟังแล้วนะคะเฮาก็เอาตามเพิ่นเว้านะคะ กะจังใดจังใดกะขอให้โชคให้หมานนำแม่หนูอีกนะคะ งวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกเจ็ดค่ะ โชคโชคมันหมานนำกันนะคะ ขอเป็นแนวทางนะคะ เป็นแนวทางสื่อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ งวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกเจ็ดค่ะ โชคโชคมันหมานค่ะ สวัสดีค่ะ